อยากพูดเก่ง บุคลิกดี สื่อสารทรงพลังเนี่ยครูหนิงสายสวรรค์สอนพูดมีเคล็ดลับมาบอก แปลว่ามันมี 3 ประเด็น ที่อยากจะมาแชร์ 1 ก็คือเรื่องของการอยากพูดเก่ง 2 ก็คืออยากบุคลิกดีขึ้น แล้ว 3 ก็คืออยากจะสื่อสารทรงพลัง เรื่องนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจมาจากการที่เมื่อช่วงปลายปีก็ได้รับเกียรติให้ไป ฝึกอบรมนะคะ คือจัดคอร์สให้กับตำรวจ 191 ตำรวจกองกำกับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ จบไป 2 วันปุ๊บเขาก็คอมเมนต์ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า การเรียนพูดมันสนุกอย่างนี้ <laughs> ไม่คิดเลยว่าการสื่อสารในชีวิตประจำวันเนี่ยมันเป็นทักษะที่มันฝึกได้ แล้วก็เราก็ควรจะฝึก เพราะว่ามันก็จะทำให้มีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าครอบครัว เพราะฉะนั้น ประเด็นแรกที่อยากจะแชร์ อยากจะพูดเก่ง ก็ต้องฝึกพูดค่ะ คนที่อยากจะพูดเก่ง การพูดมันเป็นทักษะ แล้วการพูดมันคือต้องพูดออกเสียง ดังนั้นนะคะ มันมีตำรามากมายเลย มันมีหนังสือให้เราอ่านมากมายเลยนะคะ ในเรื่องของวิธีการที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนพูดเก่งขึ้น แต่จะอ่านหนังสือกี่เล่มก็ตาม จะลงเรียนคอร์สออนไลน์กี่คอร์สก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าไม่ฝึก ไม่พูด เลี่ยง กลัว โอกาสที่เราจะได้พูด มันก็จะไม่สามารถพัฒนาขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับง่ายๆเลยอยากพูดเก่งก็ต้องพูด อยากพูดเก่งก็ต้องหาโอกาส ที่จะพูด ในสถานการณ์ต่างๆด้วยนะ และอยากพูดเก่งก็ต้อง ไม่กลัว ว่าครั้งแรกๆมันอาจจะทำได้ไม่ดี นี่ก็คือเคล็ดลับในเรื่องของการอยากพูดเก่ง มาถึงเรื่องที่2คืออยากบุคลิกดี อยากบุคลิกดีในปี 2565 นี้เราต้องทำยังไง ก็คือรูปแบบ สมมติว่าเราไม่เคยแต่งตัวที่มันเป็นทางการมาก่อนเลย ไม่เคยหยิบแจ็คเก็ตมาใส่ ไม่เคยหยิบสูทมาใส่ ก็ลองทำดูในการที่เราจะไปปรากฏตัวแบบเป็นงานเป็นการ ให้มันดูน่าเชื่อถือมากขึ้น ให้มันเหมาะกับการที่จะไปปรากฏตัวในการที่ไปนำเสนอ ไป เจอคนมากๆ ไป สร้างความน่าเชื่อถือ ไปสื่อสาร ไปขาย หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่ายิ่งต้องการความเป็นทางการมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องเพิ่มการพัฒนา ภาพการแต่งกาย ลักษณะรูปแบบการแต่งกายของเราให้มันเป็นทางการมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ที่พูดมายังเป็นแค่ภายนอกนะ การที่เราจะบุคลิกดี ต้องดูแลตัวเองตั้งแต่ภายในเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เราดูแลตัวเองตั้งจากภายในนะคะ มันก็จะทำให้เรา กระปรี้กระเปร่า กระฉับกระเฉง สังเกตคำพวกนี้นะ กระปรี้กระเปร่า กระฉับกระเฉง สดชื่นเบิกบาน คล่องแคล่วว่องไว คำพวกนี้มันคือคำที่สะท้อนถึงว่าข้างในเราดี ข้างในเราแข็งแรง ข้างในเราสุขภาพดี ลึกไปกว่านั้นก็คือ ความสุข ความเบิกบาน ข้างในใจ พวกนี้มันก็จะทำให้เราเป็นคนยิ้มง่าย หน้าตาเบิกบาน แววตาเปล่งประกาย ความแจ่มใส ความอารมณ์ดี พวกนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่มันอยู่ข้างในแต่มันก็สะท้อนออกมาผ่านอากัปกิริยา แล้วก็การแสดงออกที่คนเขาก็สามารถสัมผัสได้ แล้วก็ประทับใจได้ แล้วก็รักเราได้เช่นเดียวกัน มันคือบุคลิกภาพทั้งภายในและภายนอก มาถึงข้อที่ 3 การสื่อสารที่ทรงพลัง เอามาบวกกันทั้งหมดเลยตั้งแต่พูดมา คือ 1 รักที่จะสื่อสาร ทุกครั้งที่เราสื่อสารสื่อสารแต่เรื่องดีๆ ทุกครั้งที่เราสื่อสารสื่อสารแต่เรื่องที่มันมีประโยชน์ ทุกครั้งที่เราสื่อสารคือใช้เวลาให้คุ้มค่าในการสื่อสารไม่เยินเยอะ ไม่เวินเวอร์ไม่ฟุ่มเฟือยอะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะทำให้เป็นคนที่มีการสื่อสารที่ทรงพลังมากยิ่งขึ้น และทุกครั้งที่เราสื่อสารมันก็น่าฟัง แต่ว่าทุกครั้งที่เราพูด ปล่อยพลังบวกออกไป ทุกครั้งที่เราพูด ปล่อยข้อมูลข้อเท็จจริงออกไป ทุกครั้งที่เราพูด ปล่อยสิ่งที่มีประโยชน์ที่มีคุณค่า ควรค่าแก่การใช้เวลามาฟังออกไป เนี่ยแหละค่ะ มันก็จะทำให้การสื่อสารทรงพลังมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่นั้น อีกมุมหนึ่งก็คือ กลวิธีในการสื่อสาร เช่น พูดอย่างไร วิธีการพูด ความช้าความเร็วในการพูด ศิลปะในการใช้เสียงในการพูด พวกนี้ก็คือยิ่งทำให้การสื่อสารทรงพลังมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เพราะฉะนั้นคร่าวๆนี่คืออยากพูดเก่ง อยากบุคลิกดี อยากสื่อสารทรงพลังแบบที่ตั้งหัวข้อไว้นี่นะคะ ก็เนี่ยแหละเป็นแนวทางที่ทำให้ทุกท่านสามารถที่จะหยิบเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไปลองฝึกได้นะคะ